สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนพงศ์ซ่านะครับ วันนี้เราจะมารีวิว นี่ Vital Deck ที่ Vital Deck VGT-V-TD08 Vital Deck 08 Chocolate Melody นะครับ เป็น deck เบอร์มิวด้านั่นเอง ถ้าพร้อมดูแล้วไปดูกันเลยแน่นอนครับว่า Trial Deck ก็ต้องให้สนามมา ถ้าใครดูรีวิวแล้วก็มันก็คือสนามนะครับ เดี๋ยวเราขอวางไว้ออกนอกกล้องนะ มาดูกันเลยนี่ เดี๋ยวแกะกัน โหล็อกมาไม่แน่นแล้วนี่ ไว้ไงดี แปะไว้ ไว้แหละ วับ วับ ขีดเดี๋ยวไปทิ้ง <coughs> มันจะมีส่วนวางกล่องด้วยแต่เราค่อยดูกันว่าได้อะไรนะครับ โอเคแต่ชัดยัง โฟกัสสิ เอาลอง อันนี้นะครับเป็นช็อกโกแลต Heart รีเซลเต้ call มิล เมื่อการ์ดใบนี้ถูก call ลงในฐานะเกรดหนึ่งได้ ก็คือถ้า van เป็นเกรดหนึ่งเอ้ยเราสามารถ call มันเป็นเกรดหนึ่งได้ แล้วก็ auto van หรือ rear เมื่อลงสนามดูการ์ดบนสุดจากกองการ์ด call ลงช่อง rear หรือนำเข้าสู่ความสามารถนี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้นหนึ่งครั้งเท่านั้น มันให้มาสองใบนะ แต่อันนี้ฟอยแบบหนึ่งใบ อันต่อมาครับฟูฟูเอลพิสฟารูรุนะครับ call มือ มาต่อกันครับ call van เมื่อคุณเคยทำการ call rear guard ตัวนี้จะบวกเพิ่ม 5,000 แล้วก็ Active Van one turn counter blast หนึ่งด้วยเพิ่มขึ้น 15,000 ถ้ามี rear guard 5ใบ draw card หนึ่งใบ เกรด3นะครับ ให้มากี่ใบเอ่ย ให้มาสามใบนะ Grateful Player Army Auto Van หรือ rear เมื่อโจมตีใส่ vanguard ถ้ามี rear guard 5ใบ ได้บวก 15,000 จะจบการต่อสู้นั้น โอเค ขออภัยที่ไม่สะดวกครับมาต่อเลย อันนี้ก็บวก 55,000 เมื่อมี rear guard 5ใบครับไอ้สองตัวนี้เกรด3 ride แล้วได้กิฟฟอร์ดนะครับ ให้มาสี่แล้วก็ช็อกโกแลตฮาร์ดรีเซ็ตรีเซตตี้ธรรมดาหนึ่ง Feeling High ริมูเวรุมุเกรด2วานิลา 10,000 แล้วก็ชิล10,000ให้มา น่าจะสี่ใบ ใช่ Conservator Ames Auto Rear เมื่อลงสนาม Counter Blast และ Soul Blast ได้บวก5,000จนจบ turn ถ้ามีการเคย call rear guard ใบอื่นได้ draw card ผมรู้สึกว่าเบอร์มิน่าน่าจะเหมาะกับสาย draw card แล้วก็เพิ่มพลังนะ ก็เป็นตัวที่ใช้ได้เลยจ้ะ Anybody Like Latte Auto Rear เมื่อลงสนามใบอื่นของคุณได้เพิ่ม 5,000 จะจบ turn ก็คือลงสนามบวกพลังให้คนอื่น ก็ดีครับ ให้เรา4ใบ Special Message Aurora Auto Van หรือ rear ลงสนาม draw การ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งไม่เกิน ใช้ได้แค่รอบเดียว ไม่เกินหนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อลงสนามนะ ใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn เท่านั้น Scorp Heart Lily ก็เป็น PG ฮะ PG เกรดหนึ่งให้มา4ใบ Bell Best of Best Lisa Bella Auto Rear เมื่อตัวนี้ลงสนาม Soul Blast 2 rear guard ใบอื่นของคุณได้บวก5,000จะจบ turn แล้วหากมี rear guard 5ใบ draw card รู้สึกผมเจอหลายตัวแล้วนะไอ้ที่มัน draw card ว่ามี rear guard 5ใบเนี่ย คือเน้นเต็มสนามแล้วบวกพลังยับยับอ่ะ ให้มา4ใบ เพียวกิฟเซอร์อลิเซ่เป็นใบเริ่มให้มาใบเดียวกับใบเดียวอยู่แล้วล่ะ Direction Pashu นะครับ ก็ Critical Trigger ให้มา4ใบอยู่แล้วแหละโอเค Lover Hope Arena Critical Trigger ให้มา4ใบนะครับ Joyful Lola Class Iruna Draw Trigger ให้มา4ใบ Handmade Lover Elena Heal Trigger ให้มา4ใบนะครับ ก็ Imaginary Gift Force มีธรรมดา3 Chocolate Love 1แล้วก็เป็นการ์ดที่ไม่รู้ให้มันทำไมไม่รู้2แบบนี้ หลังกล่องผมได้เป็นนี่เลยเซเรนาเป็นฟอยล์สุ่มหลังกล่องเป็นใบเริ่ม แล้วก็ใบสื่อสารข่าวสารมีอะไร ก็ เดี๋ยวเราจะมีสุ่มซอง VGT CP01 หลังคลิปนะครับ รอดูกันเลย เราจะมาสุ่มหลังกล่อง เอ๊ะ สุ่มที่ผมซื้อมา3นะครับ3กล่อง เอ๊ะ3กล่องว่า3ซองมา ได้ใช้จริงแล้วครับเนี่ย ข้างหลังก็จะมีบอกนะครับ คอนดักเตอร์ CP ซื้อมาแค่แยกแบบแค่3ซองเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเป็นกล่อง ใบแรก มิสสเปนเดอร์ ไดเมเดวาเกเปอร์ เบลิโคสตี้ดากอน คาเฮโร่ วิกตอริสเดีย แล้วก็ เซอร์เคิลเมกัส ออราเคิลทิ้งแทง เดี๋ยวผมแยกไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้ดูกันดีๆ คาเฮโร่นะ ไป ซองที่สอง Burst Rider Nova Gapper เอ้ยนี่มันคาเฮโร่ปะเนี่ยอ๋อถูกแล้วถูกแล้ว Yellow with Meme Oracle ทิ้งแทง คุณเอา เราจะมาเถอะ Duel Dragon คาเฮโร่ ซีโอมาเทเรสึ โอ้ยไม่ได้เล่น โอ้ย ช่างมาเถอะ ซองสุดท้ายว่าจะมีรอยัลโผล่มาบ้างนะ ผมอยากเล่นรอยัล ไอ้พวกนี้ไม่เล่นหรอกนะแต่ คนมันอยากเล่นรอยัลอ่ะ โอ้ยเปิดมาก็เลย โนวาเก็บปืนมา Haste Refractor PG ดูเคทีเมกัส Oracle Think Tank ไดพาวเวอร์เลเซอร์คัสตอม เลชั่นโพลีเอ๊ะโนวาเก็ปเปอร์ ไฮด็อกบีเดอร์อากาเนะเออรอยัลมาสักที เฮ้ย โอเค ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง อนุพงษ์ซุมซ่านะครับผม ขอบคุณครับ